โอ้โห เดี๋ยวลองดูนะครับ ถึงไหม ไม่ถึง โอ้โห โดนแล้วครับ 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 โอ้ เชือกพันกันด้วยนะครับ โดนแล้ว ตีไม่ถึงนะครับ แต่มันตามมาถึง ลงข้างหน้าพอดีนะครับเมื่อกี้ ไม้เดียวโดนเลยนะครับ อู้ ไซส์สวยนะครับ อู้ย มันพันกัน นี่ มาแล้ว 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 มา ไซส์สวยอยู่ ไซส์สวยอยู่ ฟ้าบ ขึ้นมาไอ้หนู ไม้เดียวจอดนะครับ <laughs> นี่กระสูบไซส์สวยนะครับ ไม้เดียวจอด ชอบเหยื่อจิกนะครับ โอ้โห ได้ผลเลยนะครับ นี่โดน คือตะขอนี่แข็งมากนะครับ โดนตะขอบน ตะขอล่างก็โดนนะครับ โอ้โห สุดยอด